โอเบเบ จะเองได้
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟอร์จะทำอะไรคะ
น้ำปาก
อุ้ยทำน้ำแข็งใส
น้ำเสียงจาก
มีอะไรบ้างคะ
ติดตาจัน น้ำ
มีน้ำเขียว น้ำแดง แล้วก็น้ำกลิ่นมะลิ ใช่ไหม
น้ำ
<laughs> โอเค
ตาปาก ตาหนม
ขนม ท็อปปิ้ง
ตาแก้ว
ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้ง กับแก้ว ทำเลยไหมคะ น้ำแข็งด้วย มีน้ำแข็งด้วย น้ำแข็งเย็นๆเลย
ว้าว
เอามารอเร็ว มาจะกดแล้วนะ กดปุ่มบน ว้าย เจ็บไหมคะ ดูสิ ใกล้เต็มแล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนการปั่นน้ำแข็งน้องๆยังทำเองไม่ได้นะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูก่อนนะ มันอันตรายนะ มันมีใบมีดคมอยู่นะคะ ขั้นตอนต่อไปมามาลีจะให้น้องฟานเนี่ยตกแต่ง น้ำแข็งใสของเขาเองนะคะ เอาแค่นี้ก่อนไหมฟอร์ เอาแค่นี้เนาะ ใส่น้ำสีไหนก่อน กินมะลิเหรอ น้องอยาก มาใส่น้ำแดง โหน้ำเขียวหอมไหมน้องอาดม หอมจัง <laughs> ใส่น้ำเขียวแล้วนะ ว้าวหยดเลย ว้าว
เดิน
ช้อนอยู่นี่อ่ะน้องฟ้า ไหนลองกินสิอร่อยไหมคะ โอ้ย เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมคะ บอกเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆหน่อย <laughs> เย็นเหรอ เย็นมากไหม ใส่อะไรอีกไหม โอ้อร่อยอร่อยอร่อย
แม่กิน แม่กิน
มาม่าลองกิน อ่ะใส่ถ้วยให้มาม่า มาม่าลองกิน เอาช้อนมาด้วย มาม่าลองชิม ตักมาซะเยอะเลย
เอาอีก
มาม่ากินเลยนะมาม่าไม่กินละ
มาอีก ให้มาอีก แต่ว่าเอาแต่ให้ไว้ก่อน ไหนเจียว
ขอบคุณค่ะ
เจียวแล้วค่ะ
โอ้ยน้องฟากินเลย เดี๋ยวมาไปเอาช้อนให้นะ โอ้ตอนนี้สีมันผสมกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ สีผสมกันหมดแล้วอะ <laughs> อันนี้แบ่งให้ใครคะ
ไปให้มาม่า
แบ่งให้มาม่าเหรอ นี่ไงมาม่าทำใหม่แล้วนะ น้องฟาอร่อยอร่อยมากไหมคะ
ให้หนูจีกันหมดแล้ว
อ่ะ
ให้หนูจีกันหมดแล้ว
ผสมสีกันหมดแล้ว ว้าว น่ากินจัง โอ้ยน้องฟ้าจะเสิร์ฟให้ป๊าป๊านะเนี่ย น้องข้นออกไหมคะ
ไม่
ไม่ออกให้มาม่าช่วยไหม มามาช่วย
อีป๊าป๊านะให้
ไปให้ป๊าป๊านะ ว้าวไม่ของป๊าป๊าน่ากินจัง
ก็อร่อยก็อร่อย
อ๋อ น้องฟ้าใส่ด้วยใช่ไหม ชู ชู ชู
น่ากินจัง
โอ้จัดการเลย กินได้เลย บอกมาม่าด้วยนะอร่อยไหมคะบอกเพื่อนๆหน่อย ผ่านไหมผ่านไหมผ่านผ่าน <laughs>
ไปแบบอะไร
ไปเจอป๊าป๊าไปเจอป๊าป๊า มาให้ป๊าป๊าเร็ว
ป๊า เดี๋ยว
เห็นแล้ว
ป๊าป๊า พ่อจงกีเต้นหมดแล้ว
นี่ผสมสีกันหมดแล้ว
ดู
มามีไหม
มามี่
สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากเลย แก้ร้อนได้ด้วย
ไม่รู้จะติดตามปออาด้วย
ฝากกดติดตามน้องฟออาด้วยนะคะ วันนี้น้องฟออาขอตัวไปกินขนม กับน้ำแข็งใสก่อนนะ บ๊ายบาย